สวัสดีครับ ผมเก่งอริทัศน์เลิศรวมโชคครับ วันนี้มาพูดคุยในคู่เลข 99 นะครับ ในอีกมุมมองหนึ่งนะครับ เป็นตัวเลขที่ส่งเสริมในเรื่องของการ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและแข็งแกร่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตและก็สุขภาพกายนะครับ เพราะถ้าเราทำความเข้าใจนะครับ ในเรื่องของคู่เลข 99 เมื่อมาชนกันนะครับ แน่นอนครับ ถ้าสุขภาพจิตเรามีความแข็งแรง ย่อมส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพกายที่มีความแข็งแรงนะครับ การมีสุขภาพจิตที่แข็งแรงนะครับ ก็คือว่าเวลาเรามีปัญหา มีเรื่องราว มีอุปสรรคเข้ามาในชีวิต หรือเราเจอเรื่องราวร้ายๆนะครับ ถ้าวันนี้เราหาทางออกเจอนะครับ หาวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีได้นะครับ แล้วมีทางออกที่ดีในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นกับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของตนเอง ปัญหาของคนรอบข้างนะครับ แน่นอนครับ ย่อมทำให้เรามีความสุขในการดำเนินและใช้ชีวิต การมีความสุขในการดำเนินและใช้ชีวิตนี่แหละครับ ก็เป็นพื้นฐานหนึ่งที่จะทำให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิต การมีความสุขในการใช้ชีวิต บนพื้นฐานของการหาทางออกของชีวิตที่เจอ จะส่งเสริมในเรื่องของการกินดี การอยู่ดี การพักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับ สนิทหรือว่าหลับลึกนะครับ แน่นอนครับ จะทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพจิตที่แข็งแรง และก็สุขภาพ กายที่แข็งแรง ก็จะทำให้เรา ออกห่างจากปัญหาโรคร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นในสภาวะสังคมณปัจจุบัน ที่บางคนมีปัญหาในเรื่องของความเครียดนะครับ ความกดดันในหน้าที่การงานบริบททางสังคมต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ คู่เลข 99 จึงเป็นคู่เลขหนึ่งนะครับ ถ้าเราไปศึกษาตำนานนะครับ เราจะเห็นว่า การกำเนิดของเลข 9 คือพระเกศนะครับ เกิดขึ้นจากการที่เลข 8 นะครับ พระราหูนะครับ โดนตัดออกเป็น2ท่อนนะครับ แล้วทำให้อีกท่อนหนึ่งนะครับของพระเกศนะครับ ท่อนหนึ่งของพระราหูนะครับ กลายเป็นพระเกศครับ ก็คือเลข 9 นะครับ ที่ส่งในตัวละครนะครับ เราจะเห็นในเรื่องของ การมีชีวิตเป็นอมตะนะครับ การมีปัญหา การไม่มีปัญหาต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องในการใช้ชีวิต การหาทางออกในทุกๆเรื่อง ถึงแม้ว่าจะร่างกายขาดออกเป็น2ท่อน แต่อีกท่อนหนึ่งก็สามารถที่จะหมุนเวียนทำให้เกิดชีวิตใหม่นะครับ ที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองนะครับ แน่นอนครับ ในประเทศไทย ในสังคมไทย เลข 9 นะครับ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ส่งเสริมในเรื่องของการ ก้าวนำก้าวหน้าในทุกๆมิตินะครับ ไม่ว่าเลข 9 จะอยู่ใน หน้าเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับหลากหลายอาชีพที่เกี่ยวข้องนะครับ ยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันก็มีคำถามเกิดขึ้นว่า ถ้าเราทำงานในลักษณะของออนไลน์นะครับ ผมจึงแนะนำให้คุณนะครับใช้ 9449 นำหน้านะครับ เพราะจะทำให้เรามีการสื่อสารในระดับอีกมิติหนึ่งนะครับ อย่างเช่น 4664 จะทำให้คำพูดมีความอบอุ่น แต่ว่าถ้า 4994 จะทำให้การติดต่อสื่อสารนะครับ บนแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์ณปัจจุบันเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ในทางโหราศาสตร์นะครับ มองว่า 4994 เป็นการสื่อสารในอีกมิติหนึ่งที่ไม่สามารถมองเห็น เช่น การสื่อสารกับเทพ กับพรหมนะครับ กับเทวดา กับรุกขเทวดาต่างๆ นี่เกิดขึ้น เพื่อสร้างการสื่อสารนี้นะครับ เราจำเป็นต้องใช้เลข 4 ที่เป็นดาวพาณิชย์นะครับ เลข 9 ที่เป็นการสื่อสารที่เมื่อรวมกันจะทำให้คนคนนั้นนะครับ หาทางออกที่ดีให้กับชีวิตได้ ถ้าในสถานการณ์ปัจจุบัน การสื่อสารที่มองไม่เห็นการสื่อสารที่อยู่บนอากาศ บนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆนะครับ แน่นอนครับ 4994 นะครับ จึงเป็นการสื่อสารที่ดีในธุรกิจโลกออนไลน์ณปัจจุบัน และที่สำคัญในเรื่องของปัญหาสุขภาพและต้องการสุขภาพที่ดีนะครับ แข็งแรงมีทางออกกับทุกปัญหานะครับ ผมจึงแนะนำในเรื่องของการใช้คู่เลขนะครับ 99 นะครับ เข้ามาบูรณาการอาจจะใช้เป็นตัวเชื่อมระหว่างหน้าที่การงานกับตัวตนอย่างนี้ครับ หรืออาจจะเป็นลงท้าย 99 ที่บ่งบอกถึงตัวตนในวิธีการจัดการปัญหาที่ดีและหาทางออกของทุกปัญหาให้เจอนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับผม สวัสดีครับ